ดวงของนายกเนี่ยเป็นดวงที่กวาดล้างความชั่วความชั่วที่ซ่อนเร้นเนี่ยนะครับผมมองอีกมุมหนึ่งนะตั้งแต่นายกอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยนะสิ่งร้ายๆมันผุดขึ้นเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างนายกอิ๊งมานี่คือคดีคอลเซ็นเตอร์คืออะไรที่มันไม่ดีมันผุดขึ้นมาเหมือนว่านายกเขามีพลังเรียกกวาดล้างความเลวทรามที่มันแอบอยู่มันซ่อนอยู่นะ พลังของความดีกวาดล้างความไม่ดี คดีสตงนี่ดวงของนายกเนี่ยเป็นดวงชำระล้างสิ่งสกปรก ของประเทศไทยไม่ใช่กาลกินีที่บางคนเขาพูดนะใครจะไปรู้ได้ไงในตึกสตงจะมีความลับอะไรอยู่เยอะแยะดวงของนายกอิงเนี่ยเป็นพลังแห่งความดีนะตั้งแต่นายกอิงขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยอะไรอะไรมันก็ผุดขึ้นผุดขึ้นผุดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจยังเหมือนพลังแห่งความดีของนายกเขาผมดูว่านะพลังแห่งความดีมาชำระล้างความสกปรกในประเทศไทยแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะตึกสตงเนี่ยมันมีอะไรผุดขึ้นมาเยอะแยะหมดเลยนะมันเป็นการค้นพบความเลวร้ายความระยำตำบอลของผู้นำกลุ่มหนึ่งในยุคหนึ่งที่บางคนก็บอกเป็นยุคของคนดีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเรื่องนี้นะ
เรื่อง
ยุคของนายกอิงนี่แหละเป็นยุคแห่งการชำระล้างสิ่ง